มีแต่เรื่อง นี่พวกเธอ วันนี้เจเจมีหนังผีของไทยที่ได้นักแสดงหนุ่มชื่อดังจากไต้หวันมาร่วมแสดงมาชวนพวกเธอไปดูนะจ๊ะ เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มชาวไต้หวันคนหนึ่งที่มีความน้อยเนื้อต่ำใจในชะตาชีวิตของตัวเอง ก็เลยคิดฆ่าตัวตาย แต่เขาเนี่ยกลับฟื้นขึ้นมาแล้วก็พบว่าตัวเองอยู่ที่โรงพยาบาลในเมืองไทย พร้อมกับมีชื่อใหม่ว่าอัศนีหนุ่มไทยที่มีพร้อมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติหน้าที่การงานหรือแม้แต่ภรรยาสาวสุดสวย ชีวิตทุกอย่างดูน่าจะราบรื่นไปด้วยดีใช่ไหมเพียงแต่ว่าเขาเนี่ยเริ่มจะเห็นผีแล้วก็ภาพลี้ลับหลายอย่าง รวมไปถึงรอยปานที่แขนของเขาที่ทำให้เขาพบว่าตัวเองมีอำนาจลึกลับ และมีความสามารถตอกตราใบประกาศแห่งความตายในโลกแห่งวิญญาณได้แต่เมื่อวิญญาณของเจ้าของร่างเดิมกลับมาทวงร่างคืน การต่อสู้ระหว่างวิญญาณทั้งสองดวงเพื่อแย่งชิงร่างและความรักกับหน้าที่ที่อยู่เหนือกฎแห่งความตายจึงเกิดขึ้น เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป พวกเธอไปติดตามนะจ๊ะ ในตอกตราผีวันพฤหัสบดีที่ 23 กุมภาพันธ์ เวลา 2 ทุ่มทางช่อง True Thai Film ช่อง 137 และ 236 วันนี้เจเจไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย